นี่ได้มาลองแล้วกับโรตีสายไหมร้าน Lamunn ที่เขาอะกดสั่ง Delivery มานะ และแป้งที่เขาสั่งวันนี้จะเป็นรสดั้งเดิม แกคือแป้งอะนุ่มมากๆเลย แล้วเป็นโรตีที่แกะง่ายมาก แล้วอร่อยด้วยนะแกคือสายไหมอะหวานกำลังดีเลย แล้วเขาอะก็เพิ่มซอส dip เข้ามา เป็นรสนมฮอกไกโด และนี่เป็นครั้งแรกเลยจ้ะที่ได้กินสายไหมกับ dip ที่ใครอยากได้ความอร่อยและความนัวจัดแบบนี้ต้องซื้อ dip เพิ่มนะ นี่ก็เลยขอเพิ่มความอยากไปอีกหนึ่งชิ้น และชอบมากๆเลยนะตรงที่โรตีเขาแกะง่ายแล้วก็ทำง่ายแบบสะดวกมาก คือมันไม่ติดมือเลยอะทุกคน และต่อมาที่เขาเลือกสั่งก็จะเป็นอารัว ซึ่งในกล่องมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะ แต่ถ้าเกิดใครสั่งกล่องใหญ่จะได้ทั้งหมด 8 ชิ้น มีทั้งรสชาติใบเตย ช็อกโกแลตทุเรียน และชาไทย ที่ทุกคนนะซื้อเป็นของฝากเป็นของขวัญกันได้เลย แล้วกล่องน่ารักมากๆ ใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านเหมือนเขาก็สามารถสั่ง Delivery ได้แล้ว และสั่งผ่านในทาง Grab แล้วก็ LINE MAN เลยนะ หรือถ้าเกิดใครที่มาที่ร้านเนี่ยก็มาดูขนม และสายไหมที่เขาทำสดๆกันได้เลย ที่ Pop Up Store เซ็นทรัลชิดลมเปิดถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้เท่านั้น อยากให้รีบมาลองกันได้เลยนะ